ทุกวันเลย
แกแดดขึ้นทุกวันเลย นะ
นั่นน่ะมันเอาหมอนมาห้องอย่างนั้นตก
เออตกกลัวเจ็บเออมันคิดได้ไงเหรอ
เออ เออเอา
เด็กขนาดนี้มันไม่น่าคิดได้เหรอเนาะ
น่ะไปมึงน่ะนะมันย่านตกมันเอาหมอนมาห้องไว้
อืมอืมอืม ตกเอาเอาเอา ขาก็สั้นเนาะไม่ถึงก็ดี นั่นแหละว่าตกคำถาตกใส่หมอนปะนะ โอ้โห
โอ้ยเดี๋ยวหัวฟาดว่ะ โอ้มันดื้อแท้ไว้ก่อนนะ
ยายท้อแล้วครับ
มันอยู่ซื่อว่าท่านได้มันจะมันวนนั่งอยู่ซื่อเลย
ท้อแล้วจ้า เอาไปปล่อยวัดไหม ปล่อยวัดไหมอ้วน เออนั่งนะนั่งนะ อืม
น่ะลงมาอีกละ
ไปอ้วนปะ อ้วน
นอนอูนี่นอนอูนี่
แม่หนาวอ่ะเนี่ย
เออหนาวแล้วแท้ว่ะ
อ้วนก็มาอาบน้ำ
หนาวไหม
เอาอ้วนยกขึ้นนี้แล้ว
เออเออ
ยกขึ้นนี้ เอายกยกยก
เดี๋ยวงมแมงงอดนะ
มือพอแล้วเนี่ย
อุ้ย หมอบหาพ่ออีกแล้ว
โอ้มันซ้อมหาพ่อมัน
หมอบส่องหาพ่อฮะ ฮะ โอ้ยแม่ส่องเหรอหนูส่องเลย
ซองดิซองดิ
ซ้อมหาพ่อมันไม่ได้
โอ้ยส่องหาพ่ออีกแล้ว
ซ้อมหาพ่อ
ส่องหาใคร หาอ้วนหาใคร โอ้เอาป้อเอาป้อ มาดูขา
ซ้อมหาพ่อมัน แน่แน่
อ้วนเราอยู่เจอแมงงอดนะ
แน่
รู้จักไหมแมงงอดอ่ะ
ตีมันนะ ฮะ
เอาเร็ว
ฮะ
ฮะฮะ อะไรอ่ะ
เสือแขนยาวทำไมนอนกลางคืนอ่ะ
เออ
นี่ก็เงินกันเว้น
ครับ เอาเอาเอาอะไรมาลองเหรอ
เจ้าหมอน
เอาเอาเอา โอ้โห อ่ะ อ่ะกลัวกอกเหรอ โอ้โห ตกลงมาจะได้อยู่ตรงนั้นพอดี ฉลาดจังเลยเนาะอืม เออเออ ชี้ ขึ้นเลยขึ้นเลย ระวังเสี้ยนตามดากนะอ้วน โอ้โหนาฬิกาใหญ่ยังเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยเช็ดเช็ดกล้องก่อน ยังหาบ่เจอเหรอ
คนทหารก็มีแม่มันยุ สามสิบเก้าปีสี่สิบเก้าก็คือเรา